คุณครับสวัสดีพี่ดิวครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ดาราคายอ้ออีกหนึ่งท่านไม่เอาค่าตัวสักบาท ไอ้เพื่อนได้โชว์เต็มที่
แค่สายตามองข้าดอกบ่ตกดอกลาอย่าไม่มองมาเจ้าอยากยึดด่าในใจไอ้หูอยู่ดอกแต่คนบอกซ้ำไว้ว่าห้ามหัวใจแต่พออยากหักสายตาคอยตอดป่าป่าคนวาสนาต้อยต่ำแต่หน้างามงามให้เงินทับฟ้าทับน้ำไอ้คนแหล่ๆคือไอ้ได้เห็นเต็มตาบ่มีกำลังวังชาเหตุงานทำเงิน รู้ตอนสายตาพอนั่งเฮ็ดกอต่อยามขึ้นพอหน้าเพิ่นรู้ตนสายตาเจ้าของยามได้จอบซองยามเห็นน้องคำเมื่อเบิ่งแต่ตาปากไอ้บ่กล้าเอิญสำนีกะเมอกันบ่น้อคนแค่สายตามองข้าดองบ่ตกดอกลาแค่ความโซฟามันให้เป็นยาแก้จนบอกฟังใส่เจ้าแกงเหล่ายังแห้งสักคนบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตนสายตา ขอเสียงคนสิรวยไปหนาเด้อ
พระเอกใจบุญนะครับ ผู้ทำความดีต่อสังคม เมื่อนี้เพิ่นอยากมอบความสุขให้แฟนๆอ่อนซ้อนอีสานอยู่ไสอ่อนซ้อนอีสาน
รู้ตอนสายตาพอนั่งเฮ็ดกอต่อยามจะพอนะเพิ่นรู้ตอนสายตาเจ้าของยังได้จอบซองยังเห็นน้องคำเงอเบิ่งสายตาปากไก่บอกกล้าเอิญสำนีกับเมินกันบ่น้อคนแค่สายตามองข้าดองบ่ตกดอกลาแค่ความโซฟามาให้ปัญญาแก้จนบอกฟังสายเจ้าแกงเหล่ายังเล่งสักคนบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตนสายตาบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตนสายตา ขอบคุณครับ
ว่าแม่นสิร้องเพลงบ่เป็น ใจบุญบ่พ่อห้องเพลงกระมวล
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอเสียงตบมือหน่อยแล้ว
อีกจักน้อยเราสิเอาเงินมาแจกพวกเจ้าเลยไฟฟ้าเนี่ย ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันพี่ดิวนะครับหนึ่งในนักแสดงของคายอ้อไม่เอาค่าตัวสักบาทถ้าผมจ้างพี่ดิวทั้งโปรโมทเป็นล้านเลยนะครับพี่น้องครับแต่พี่ดิวไม่เอาค่าตัวสักบาท สุดยอดมากครับ
ขอบคุณครับสำหรับดิวแล้วนะครับดิวแค่รู้สึกว่า ถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสที่ได้มอบอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วเขามีรอยยิ้มบางทีมันไม่ต้องซื้อด้วยเงินครับ เพราะว่าเราซื้อด้วยใจครับ
มื้อนี้ดิวอยากสิมีคำพูด หนึ่งคำพูดนะครับมื้อนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องบ้านแพงนะครับ ปีที่แล้วดิวได้มาที่นี่แล้วดิวก็
ทำบุญ100,000 บาทด้วย
ครับผมแล้วดิวก็เป็นเด็กธรรมดาที่เป็นคนที่ช่วยเหลือคนแล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมา แล้วก็พี่โจก็ดึงดิวมาเล่นหนังคายอ้อในวันนั้น วันนี้ดิวก็ได้เป็นนักแสดงก็ขอบคุณพี่โจมากๆนะครับ แล้วก็ฝากภาพยนตร์คายอ้อวันที่ 17 กรกฎาคมนี้นะครับ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ไปเบิ้งคายอ้อนะครับ เป็นหนังภาคอีสานบ้านเฮานะครับ ผู้ใดมีครูบาอาจารย์นะครับกลับไปเบิ้งได้ครับ
ขอบคุณครับสดๆพี่ดิวครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ประชาสัม